สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ วันนี้ครูพันธุ์จะ ทำน้ำพริกค่ะพี่น้อง แจ่วไอ้ซุปบะเขือค่ะ ซุปบะเขือกับไอ้ ป่นปลาทูด้วยค่ะพี่น้องนี่นี่นี่ อุปกรณ์อันนี้ปลาทูก็คือต้มใส่น้ำปลาร้าไว้แล้ว พริกต้มแล้วก็มะเขือต้มต้มใส่หม้อปลาร้าเลยด้วยค่ะเนี่ยทั้งทั้งปลาทูทั้งพริกทั้งมะเขือนี่แหละ อันนี้พริกที่จะเอามาทำ อันนั้นก็จะเป็นใบโหระพาอันนี้ก็จะเป็น อ่า กระเทียมกับหอม อ่ะ พี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะก็คือก็คือต้มหม้อปลาร้านี่ค่ะกุมพันต้มเสร็จเรียบร้อยอ่ะมาตั้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวจะเฝ้าด้วยค่ะ กุมพันจะ คั่วอันนี้แป๊บนึง ให้หอมหอม ปั๊บ ปั๊บนี่ค่ะ คั่ว อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะคะ หมดแล้วเหรอ ใส่นิดนึง ใส่ใส่น้ำมันนิดนึง พอพอติดก้นกระทะนี่แหละ โอ้อยู่นี่ นี่ค่ะ ใส่นิดนึงแล้วก็ใส่พริกลงไปเลย พริกที่ต้มแล้วนั่นแหละคุมพันขั่วเป็นอีกก่อน คั่วให้หอมหอม คั่วให้หอมหอมจากน้อยด้วยค่ะพี่น้อง คั่วให้ กระเทียมกับไฟ กระเทียมกับหอมหัวแดง หอมหอมจากน้อย ใส่น้ำมันจากน้อยน้อยเดียวด้วยค่ะพี่น้อง ให้หอมหอม เป็นขั่ว นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปตำ นะคะ คั่วให้แห้ง คั่วให้แห้งสักหน่อยนึง ตำแล้วก็ตีหอมเลยแล้วค่ะพี่น้อง คั่วหอมคั่วกระเทียมใส่พริกที่เราต้มไว้เลย เวลาเราต้มมะเขือเนี่ย บางคนเพ่นก็เอาหอม อ่าหอม หอมแดงกับกระเทียมต้มใส่หม้อปลาร้าเลยเด้อค่ะ แต่ครูมันว่ามันบ่หอมก็แล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะ อ่าครูพันก็ชอบแบบนี้ ก็คือเอามาคั่วสักหน่อยนึง ให้มันแซ่บๆนัวๆ นี่ค่ะ หอมจากน้อย <coughs> ไว้นั่น เมื่อนี้เมื่อนี้หนึ่งข้าวเหนียวนะคะพี่น้อง หนึ่งข้าวเหนียว ข้าวไรเบอรี่ผสมกับข้าว ข้าวสีม่วงข้าวดำ <coughs> โอ้ย ประมาณนี้ค่ะ คั่วให้หอมสักหน่อย โอเคค่ะพอแล้วค่ะ ครกมาทันที ใส่ครกตำเลยค่ะ ทีนี้น้ำปลาร้าคงพันก็ จะเทใส่ตรงนี้ ให้หอมปึ๊บนี่กะทิหอมเลยค่ะกะทิหอมกระเทียมน้ำปลาร้าคงพันนะ โอเค ตำค่ะวันนี้ ตำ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  บางคนเขาก็เอาไอ้นั่นเด้อค่ะพี่น้อง บางคนเพ่นก็เอาไอ้ เอาพริกป่นอ่า แต่ขุมพันนี่มักพริก มักพริก พริกสดต้ม ต้มแล้วยังมาพอได้ขุมพันเอามาคั่วน้ำเด้อค่ะเด้อพี่น้องคั่ว แล้วก็จะหอม วันนี้กินข้าวแบบบ้านๆเรา อยู่แบบพอเพียงค่ะพี่น้อง พอเพียงเลี้ยงชีพ หอมแล้ววันนี้ รู้สึกว่าที่ไอที่จามแล้วเด้อได้กินพริกกินหอมเป็นที่ละ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง ธรรมดาแล้วเนาะ เขาแบบบ้านๆของนี่ละ เอาละ แหลกแล้ววันนี้เดี๋ยว เอาออกไว้สักก่อนตั้งไว้นี่ก่อน ทีนี้เขาก็ที่มาเอาไอ้ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ขออนุญาตมาเอะ ใส่ขี้ปลาทูขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะคุ้มพันล่างแล้วแหละ เอาใส่โคกเลยนะพี่ฤทธิ์นะ
ใส่เลย
โอ้ย
ว่า
ครูเป็นจามเบิดแฟดเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าชนพริกโคมพันนี่แหละมั้ง โคมพันกับครูฤทธิ์ก็จามคือกัน นี่ค่ะเอาก้างอะไรออก หลอดบะนอมือเนี่ย ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินเองนี่แหละ เอาเอาคือเป็นซี่พี่ฤทธิ์
กลิ่นมันเข้าจมูก
ใช่เลย เดี๋ยวนะ อ่าทีนี้ก็ เอาปลาทู นี่ค่ะ ตำปลาทูใส่เลยเอาก้างออกแค่น้อย ขออนุญาตใส่มือแล้วค่ะเพราะว่า ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ มันบ่ถนัดพี่น้อง ปลาทูสองตัวบักง่ายเลยค่ะพี่น้อง ก้างก็บ่ค่อยมีหลายดอก ปลาทูเนี่ยเอาให้น้องแมวกินน้องแมวก็บ่กินเนี่ย คลุกข้าวกับปลาทูให้กินแล้วไม่กินแต่วันนี้คลุก อาหารเปียกกับข้าวสวยร้อนๆกินบะเนี่ย น้องแมวโคมพันกิน กินแล้วแล้วก็นอนอยู่ในตะกร้าเพราะว่าคุณแม่กับคุณพ่อทำกับข้าว โอ้วันนี้น่ารักไม่ร้องเลย เปิดพัดลมเป่าให้นิดหน่อยเย็นสบาย แต่ว่าอยู่ในห้องแอร์บ่ได้เด้ค่ะ เดี๋ยวน้องจะเป็นปอดบวม อยู่ในที่เย็นมากไม่ได้หรอก อยู่อากาศพัดลมนะพอไหว ห้องห้องแอร์ก็เข้าไป ประมาณสองสามนาทีก็เอาออกมาแล้วนะให้น้องออกมาแล้ว เดี๋ยวอันตราย ทั้งคนทั้งแมว แมวคุมพัน โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ ตำค่ะพี่น้อง ฮะ ตำเยอะเยอะเยอะ อืม เป็นจะแซ่บแท้ปะเนี่ยเอาเอา เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องบ่ได้กินแจ่วหลายมื้อแล้ว อ่ะพี่เล็กท้ายท้ายไว้มันนี่ก่อน โอเค เดี๋ยวหาเครื่องก่อน พันกะทิ ใช้น้ำปลาร้าอย่างเดียว ทำให้ละเอียดสักหน่อย โอเคเดี๋ยว ตักใส่ถ้วยไว้ก่อน เพราะว่าคุณพันจะ ใช้ไอ้น้ำพริกแห้งด้วย น้ำพริกแห้งด้วยแล้วก็ซุปมะเขือน้ำด้วยค่ะพี่น้อง น้ำพริกแห้ง ใบจำนี่แซ่บ นี่ค่ะ อ่าทีนี้ก็ใส่มะเขือลงไป นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย โทษด้วยค่ะ นี่ พี่น้องเบิ้งบัดนี้ ซุปมะเขือด้วยค่ะพี่น้อง พอ พอแล้วค่ะ นี่ก็ตักน้ำปลาร้า ตักน้ำปลาร้ามาใส่ พี่ฤทธิ์อุดขอถ้วยหน่อย ขอถ้วยหน่อย ขอถ้วยเด้อขอวางหน่อยเด้อ พี่ฤทธิ์ก็เป็นหวัดเลยเพราะว่ากินอันนี้ พี่ฤทธิ์เอาประมาณใดแล้วบ่ แค่นี้บ่พี่ฤทธิ์
พอแล้ว
โอเคใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ ใส่ลงไปเบิดเลยหอมดี นะ ใบโหระพาอันนี้ซุปมะเขือแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ใบโหระพานี่ถือกันดีเลย นี่ค่ะ เป็นไงเนาะน้ำปลาร้าโคงพันมือเนี่ย พอดีไปเนาะ ไป ใส่ช้อนชิมก่อนเด้อ อร่อยมากเลยเดี๋ยวเอา เอ่อ น้ำปลาร้าไหมเอ้ยไม่โทษไม่ใช่ไม่ใช่ เอาน้ำปลาร้าหยอดนี่น้ำปลาร้าสุกเลยค่ะพี่น้อง เพิ่มน้ำปลาร้าลงไปนิดนึง เพื่อความเข้มข้นนะคะพี่น้องนี่ ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำปลาร้าโอ้ เป็นตาแซ่บครับวันนี้พี่เรียกเขาว่าใส่จานใดเนี่ย ใส่จานเนาะพี่เนาะ เสร็จแล้วค่ะ ซุปมะเขือโคมพันเสร็จแล้ว ใส่จานใส่จาน เรียบร้อย เนี่ย มีครูเขาไอเขาจามอยู่เลย มาพี่เลือดมาเดี๋ยวเสียดายมัน เสียดายมันก็พี่น้อง ปั๊บเล็มออกก่อน โอ้บัดนี้พี่น้องเอ้ย กินฮอดบ้านเด้บัดนี้คนไหน ซุปบักเขือใหญ่มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวเหนียวน้ำกันเอาข้าวเหนียวตุ้ยมือเนี่ย ว่าที่กินข้าวเหนียวกับภูริศ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวนะ แล้วก็ ใส่ถ้วย ถ้วยใหญ่เราไปไหนหมด อ่าอันนี้น้ำพริก น้ำพริกโคมพันธุ์ด้วยค่ะพี่น้องอันนี้จะเป็นน้ำพริกแห้งด้วยค่ะเนี่ย น้ำพริกแห้งเดี๋ยว โคมพันหยอดน้ำปลาร้านิดนึง ปลาร้าที่ ปลาร้าสุกด้วยค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะเรียบร้อยอาหารโคมพัน วันนี้กินแบบง่ายๆนะคะเนี่ย สไตล์โคมพัน โอเคเนาะ นี่ค่ะ เอาพริกจิ้ม อันนี้เป็นซุปบะเขืออันนี้เป็นป่นปลาทูด้วยค่ะเจียวปลาทู มีสองสองเมนูกินกับข้าวเหนียว อืม อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันนะคะวันนี้ ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ